มาแล้วครับพี่น้องกราบสวัสดีเช้านี้นะครับ เราอยู่กันที่ตัวเมืองเสียมเรียบนะครับสวัสดีครัวลุงเด่น Family ครับพี่น้องอุ้ย นะ ตื่นมาแล้วครับเมื่อคืนพักอยู่โรงแรมนี้ในคืนนี้เราก็จะ ไปซื้อของฝากสักหน่อยนะลุงเด่นจะไปเอาปลาหมาครับพี่น้องวานซื้อไปต้มโคตรอร่อยเลยวันนี้ก็เลยต้องไปจัดสักหน่อยกิโล100เดียวเองพี่น้อง สวัสดีผู้จัดการส่วนตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไง
วันนี้เราจะไปซื้อปลามากับ
สดชื่นกันไหม
ฮะ
สดชื่นไหมวันนี้
สดชื่นวันโอ้เมื่อคืนไปนวดมาสบาย
เมื่อคืนไปนวดมา2 ชั่วโมงสวัสดีนะครับพี่ก้าวสวัสดีครับ
ได้เรา
ไก่เก้าพาเที่ยวเมืองเสียมเรียบครับเข้าไปดูที่เพจก็ได้นะครับระวังรถเด้อ นี่เราพัก โรงแรมทั่วไป ลองแล้ว ก็เดี๋ยวจะพาไปซื้อ ปลาไปซื้อของฝากซื้อปลาไม่พาเดินตลาดนะแต่ว่า
ไปซื้อแต่ปลา
ไปเอาปลาแล้วก็ไปกินข้าวสักหน่อย
แต่เราติดใจปลาม้าวัน ที่ช่องเด็ดทำอร่อยมาก
โอ้อร่อยมาก ยังเหลือตัวยังอยู่เหลือ2 ตัวแต่พี่จะไปซื้อเพิ่มอีกเอาอีกสัก 2-3 โล
โอ้ปลาม้าที่นี่ถูกนะ
กิโลร้อย
ถ้าบ้านเรานี่300ขึ้นอ่ะเนาะ
450 500ตื่นเช้ามาสดชื่นมากเลย เมื่อวานว่าจะไม่จัดนะไปเจอกลุ่มพี่น้องคนที่เขาอยู่ที่นี่จัดหนักซะเลยเมื่อคืนนี้
สนุกแล้วเนาะ
ว่าจะจับเบาๆกลายเป็นหนักกว่าเดิม กินแบบทั้งน้ำตาลทั้ง ของดี ซื้อแต่ว่าชอบอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวต้องรอทีมงานมา
ที่แรกก็จะชิมอยู่นะน้ำตาลเมาอะไรเธอน่ะน้ำตาลอะไรนะ
รอบหน้าต้อง
น้ำตาลต้นโตน
ชวนเสียว่าช่างขวัญอะไรมาเนี่ย
พอ
ซื้อลังเดียวกินทั้งวันแล้วก็ไม่หมด
พี่ชายพูดบอกว่ามันจะเข้าห้องน้ำทั้งวันทั้งคืนอ่ะไม่กล้ากินเลย
เป็นทางการนะครับพี่น้องดู ผัดไทยเลยเนี่ย หอมมากเลย หอมมาก
มา
ผัดไทย
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวพี่ก้าว
เอาใบบัวมาขายด้วย
อุ้ย เร็วหมูขี่รถเธอ
อันนั้นลูกมะม่วงหิมพานต์ก็กินได้เหรอ
เฮ้ย เจ๊มนอยากไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่ก้าวจะพาเราไปซื้อปลามาเนาะ
ดูปลาม้า
หนูเดินไม่ค่อยจะเป็นอะไรในตลาดเนี่ย
เดินชิดๆไปเลย
อ่ะลุงเดชถือหน่อย
ปลาจากโตนเลสาบพี่น้องโอ้ปลาม้าสดมากเลยนะปลาม้าเดี๋ยวตัวไม่ใหญ่เราไปหาตัวใหญ่ๆ เจอแล้วครับเริ่มเจอปลาม้าแล้วครับ นะ ไหนเนาะปลาม้าโรงเรียนมีไหนเนาะวันนี้ ปลาเยอะมากพี่น้อง จากโตนเลสาบ ปลาช่อน
จักรยานมาช้อปปิ้งก็ได้
นี่เราจะซื้อไป กลับบ้านมะม่วงอะไรนะครับ
แก้วขมิ้นครับ
มะม่วงแก้วขมิ้นกิโล15 บาทเดี๋ยวเราจะเอาติดรถไปกินที่ต่างประเทศประเทศอีกประเทศหนึ่งที่เราจะไป <laughs> ให้ซื้อหมดแล้วก็ให้เขาไปส่งให้เลย เหมาหมดให้เขาไม่ต้องเสียเวลานั่งขายเนี่ย แต่ว่าให้เขาไปส่งให้ที่รถนะ
เดี๋ยวก็ช่างก่อน ปีละโลได้
12 กิโล
12 กิโล
กี่กิโล
12 โล
เขาไม่เอาตะกร้าออกเหรอ
ตะกร้าเบ้าครับฮะ เขาถามว่าเราเดินนานไหมจะเดินไปกับเรา
ไม่นานเราจะไปกินข้าวอ่ะ
เอาไง
ไว้ดาวมาจมมาเลยเอา
เอาตะดาเลยดาตะติงไตรรุ่น ติงไตรรุ่นก็เอาไป
อันนี้ถ้าไม่เอา ก็ได้ ไอ้ไม่ได้ อะไรยังต้องอะไร
คนขายไม่มีถุงอีก มะม่วงแก้วขมิ้นครับพี่น้องอร่อยมากนะเมื่อวานซื้อไปกินแล้ว มันออก กรอบ แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มหน่อยนึงอร่อยมากพี่น้องวันซื้อไป3 โลโคตรอร่อยเลย
ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ไอ้นี่นะอร่อยมาก
นี่อันนี้เขาส่งออกไปที่ไทยนะพอไปขายถึงกรุงเทพนะลูกละ35 บาท
ใช่ค่ะ
พอผ่าแล้วเขาเชาะ อันนี้อร่อยครับ
ที่นี่เท่าไหร่นะ
15 บาท หมดเนี้ย180 บาทก็เอาไปเดี๋ยวเผื่อเอาไปกินไหนไม่รู้เอาไปตีรถไป
ที่นานานี่
ฝากก็ ไก่ดูกดำดำจริงครับพี่น้องไก่ที่นี่กัมพูชาพี่น้องดูน่ากินนะ ไก่กระดูกดำ แต่เมื่อวานมาซื้อปลาที่นี่พี่น้องดูเนี่ยปลาม้าทั้งนั้นเลยนะพี่น้องตัวเล็กตัวน้อยเขาก็จับมาเนี่ยนะปลาม้าเดี๋ยวเราหาตัวใหญ่โอ้ปลาหวาน นี่เมื่อวานเขาปิ้งปลานี่เหลืองๆแบบน่ากินมากเลย ร้านขายเนื้อ
อยู่นั่งกิน
ครับเมื่อวานที่เจ้านู้นนะ
ปลานี่แหละ
ครับ มาดูพี่น้องวันนี้จะได้ปลามาหรือเปล่าเราดูกันนะครับ ปลา สารพัดปลาครับปลาจากโตนเลสาบนะครับ คุณลุงก็ยังฝนมีดอยู่ที่เดิมนะ โอ้พี่น้องชะโด นี่ชะโด โอ้ชะโดมีเป็นแบบครึ่งตันนะมั้งพี่น้องดู เขาไปทำปลาเด็ดเดียว วันนี้ไม่มีนะเจ้านี้ไม่มีครับวันนี้ แต่บ้านเราซื้อเจ้าบน วันนี้ปลาม้าไม่มีมีแต่ปลาม้าตัวเล็กเงี้ยนะแต่ว่าตัวเล็กนี่ก็อร่อยนะ
อร่อย
โอ้ ปลาม้าไซนี่เขาทำให้เรียบร้อยแล้ว นู่น
นั่นไง
โลเท่าไหร่วันนี้
หมกโลมาลองกันเลย
80เหมือนเดิม
ฮะ ฮะอ๋อก็ลดให้เมื่อวาน80ตอนนี้เอาแค่70พอ
เอาหมดแล้วแหละเอาหมดแล้ว
ยกทั้งอันนึงพออันนั้นผมโมเนี่ยมาทั้งอัน อันนี้กี่ยาวเหรอนั่นแต่นะ อ๋ออันนั้นก็เอาไปแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็ได้ เอาไหมเอาที่ทำแล้วดีกว่า
โยแต่เพื่อให้
อ๋อเขาจะทำตัวใหญ่ๆให้
เอาเพื่อนหนึ่งแทนมือเตียนมาลูกมาวานตรัน
นี่ปลากิโล80 บาท เป็นเอาไปทำแดดเดียวพี่น้องเนื้อมันอร่อยมากนะเนื้อปลาม้าครับ
พี่เอาเพิ่มก่อนเดี๋ยวทำให้เอากิโล
เอากิโล
สองไหม
2 โลแล้วกัน
โยปีกิโลบ้อง
กี่กิโล
ปีกิโล
เราว่าอ๋ออันนู้นเรื่อยแกเรียกว่าเขาด่านมาเซ็นมาเชื่อนี่
แล่ให้ ซื้อกับเอาแบบอันนี้ไปเอาไปทอดนะเอาไปทำแดดเดียวนะตรงนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อตัวที่เป็นๆเอาไปต้มยำครับอันนี้คือส่วนที่ผมจะเอาไปทำ ส่วนนี้อันนี้จะเอาไปทำแดดเดียว เอาทำให้แป๊บเดียวครับ ปลาม้ากิโล80 บาททอดอร่อยมากแดดเดียว เมื่อวานได้กินเนื้อปลาม้าที่นี่แล้วติดใจมากครับวันนี้ต้องแบบ พอชิมคำแรก บอกตัวเองเลยว่าต้องกลับมาซื้อกลับบ้าน ต้องกลับมาใส่ซื้อใส่ตู้เย็นไว้
เอาไปตากแดดเดียวนะ
โอ้โหเนาะ ไม่ต้องตากแดดเดียวเลยหมักๆแล้วก็ทอดก็ยังได้ถ้าเราไม่มีเวลาแดดนะ เมื่อวานเราก็ซื้อไป2 โลแต่เรายังไม่ได้กินนะ
อ๋อเหรอ
เมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานเราทำตัวใหญ่
ไม่ได้ซื้ออีก เพราะเราเอารถมาเองไง
มีที่แช่มีตู้เย็น
ที่ ตู้เย็นเรา70 ลิตรหนึ่งใส่ได้อีกเยอะ
เดี๋ยวถ้ามีปลาโหลดสวยๆฝากยายตาจุนะ
เมื่อวานก็ซื้อปลาโหลดไปยังไม่ได้กินนะ
เออ
ปลาโหลดในตู้ก็เกือบ 2โลละ
แต่ว่าปลาโหลดที่นี่มันยังแบบ
เป็น
เป็นอย่างมันยัง
มันเป็นปลาโหลดเป็นๆเนาะ
ดึกดื๋ยดึกดื๋ยอยู่อ่ะ ก็ทำปลาเร็วเนาะแป๊บเดียว
ปลาม้าจ้าปลาม้าพี่น้องปลาม้าสดๆนะจ๊ะจากโตนเลสาบครับทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โตนเลสาบ ถ้าเดี๋ยวเราไปดูเอาตัวใหญ่ไปเอาไปต้มยำเขาเนี่ยไป เอาไปทอดเอาไปปิ้งอย่างเดียว ยัง
วันนี้โล 70 บาทเหรอเขาลดให้เหรอ
วันนี้เรือโล70 บาท
<laughs>
ถูกมากถูกกว่าปลานิล ปลานิลยังแพงกว่านี้
ค่ะ
ทำให้ด้วยนะทำแล้ว70 บาทคือแบบ ออกเก็บ ล้างขี้หมดแล้วล่ะ
คือเอาไปเราก็ไปล้างอีกรอบนึงแล้วก็กินได้เลยอ่ะ ไม่ต้องไปทำละ ว้าว เออ ขอบคุ
ขอบคุณบอก
ณ
กินข้าวที่เธอ ไม่เป็นเลยที่ข้าวตกมาชุดใหญ่
สดอยู่นะ สดอยู่นะ
เดี๋ยวเราไปดูเจ้ามาที่มันใหญ่กว่านี้ไหมเราดูอีกนิดนึงจะมาเอาไหม แป๊บนึง เดี๋ยวเผื่อมันมีใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวถ้ามันมีมาเอาแต่ว่าพี่กลัวพี่ไปเดินไปข้างหน้าแล้วเจอใหญ่กว่านี้พี่ก็จะเสียใจ ไหนมีตัวใหญ่ไหมอู้นี่ก็ใหญ่นี่ใหญ่ๆไม่เยอะ ไหน โอ้ไซส์นี่สวยนี่ นี่ไซส์นี่สวยได้ไซส์นี่
ประมาณ1 กิโลมาจ้ะ เอ้ยนี่ถูกกว่าโน้นอันนั้นร้อยนึงอันนี้แค่8,000
นี่80เลยกิโล80 บาทแล้วเอาเลย ใจเร็วๆเดี๋ยวจะไม่ทัน นี่โล80 บาทโอ้ยตัวใหญ่ด้วย
อันนั้นต้องเหมือน
ตาใสแจ๋วอยู่เลยใช่ไหมนี่ปลาม้าครับพี่น้องนี่ปลาม้าตาใสแจ๋วอยู่เลยเห็นไหมกิโล80 บาทเอาหมดนี่เลยแหละเอาตัวใหญ่ๆนะเอาตัวใหญ่ๆ
เอา3 โล
3 โล240 บาทเองโอ้ my god
ใช่ โลประมาณไตรประมาณนั้นปีไปกิโลโล80ประมาณ
ปรีกิโลอันนี้โลเท่าไหร่อย่างเงี้ยปลาหวานเนี่ย
ก็ไตร
อันนี้ก็น่ากินมากปลาโตเลสาบ
อ๋ออันนี้250อันนี้200
กิโล200เองเหรอปลาโอ้อันนั้นก็ซื้อนะ อันนั้นเอาอยู่นะอันนั้นเอาอีโลเอา2 โลเอาโลดีนะ ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ เอาใหญ่ๆ เอาใหญ่ๆครับเอาใหญ่ๆ
20,000ใช่ไหม โยไตรตอนนะโลปีเบิร์ด1
โอเค
กิโลก่อน
ถึงไหม3 โล
โอ้แม่นมาก
แถม
แม่ค้าใจดีมากอ่ะ
โยตอน1 กิโลก่อนตอน
เอานั้น เอาโลครึ่งไหม
เอา1 กิโลกันละ
เดี๋ยวกลัวเป็นตู้เย็นมันจะไม่พอมันบ้านก็เยอะอยู่กิโล200เองปลาหวานบ้านเรา400หาแย่งกันซื้อหัวแตกครับพี่น้อง <laughs> จริงเหมาไปหมดก็ยังได้กำไรเนี่ย โอ้ไปทอดแดดเดียวต้มยำพี่น้องเอ้ย
โอ้โหอะไรมือสักคะแนน
โอ้โหเป๊ะมาก <laughs> มืออาชีพ240บวก
200เป็น400
บวก300เป็น540
24,000ว่า54,000
ลดให้อีกโอเค54,000โอเค
กับ400 เอ้ย55,000อย่าทอน100เอิญ
540 บาทได้ปลาม้า3 โลปลาเนื้ออ่อนโลครึ่งใครไม่มาเที่ยวก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพี่น้อง
เลยจะ10 บาท
โอเค
พอ
เอาอะไรอีกทีนี้
พอทีนี้
ไปกินข้าวนะ
ไปกินข้าวร้านแม่นั่นอร่อย
จ้ะ
โอ้ถูกมาก
งั้นเราเดินอย่างนี้เอาอันนี้ด้วย
แบบมะม่วง
ไม่อยากกลับนะครับพี่น้องรอบหน้าต้องเอาถังสีส้มผมมาแล้วพี่น้องเอาไปสัก30 โลด้วยนะ ปลาเนื้ออ่อนกิโล200 โอ้ปลาท่องโก โล นี่ปลาหลดเป็นๆนี่ครับนี่น้องปลาเนื้ออ่อนแบบเป็นๆเลยแบบน่ากินมาก ดูกิโล200อ่ะ ฮะ โอ้ไปกินข้าวร้านยายดีกว่า
ห้องจอห้องบ้านนะห้องมัน
อยากชิมเอาถุงเอาถุง
20 บาทเธอ20 บาท
จานสด
อัพ
เอาถุงเอาใส่ถุง
ได้เป็นสมอนะ
พี่สนใจปลาตรงนี้ดีกว่านี่ปลาหลดจะดูปลาหลดปลาเนื้ออ่อนเนี่ย <coughs> โอ้เขาลาบกุ้งฝอย เขาตัดกุ้งฝอย โอ้ สุดยอด แบบไม่รีบ <laughs> สุดยอด <laughs> ใจเย็น ใจเย็นมาก <laughs> ใจเย็นมาก นี่ร้านนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนพี่น้องเนี่ยกิโล200 250 200พี่น้องปลาเนื้ออ่อนนะ ไปถึงไทยอ่ะ550ผมบอกให้500-600ครับไปร้านอาหาร2ตัว280นะ3ตัว280นะครับ ปลาหลดก็สวย โอเค เนี่ยรีบพาพี่ออกจากจุดนี้ไปให้ไปเอาคุณ เพราะว่าพี่ใจไม่ดีเว้ย มีแต่ของน่ากินเลย <laughs> นี่พาออกจากจุดนี้เถอะเดี๋ยวผมกลับไปนอนไม่หลับแล้วเนี่ย ไข่มดแดงพี่น้องดูโอ้ แม่เป้งมดแดงมีหมดเลย ฮะ โอ้ยปลาโหลดอ่ะ มันใหญ่ไปเธออย่างเงี้ยมันต้องไปต้มนะใหญ่อย่างเงี้ยทอดไม่สุก
มันโลมาไปโล270 270
270
วันนั้น240เนาะ
เดี๋ยวพวกเราดู
มีอยู่ในตู้เราอ่ะ มันตัวใหญ่ไปอันนี้ต้องเอาไปทำต้มยำ ปลาหลดอ่ะ แต่ว่าถ้าตัวเล็กจะทอดมันจะไม่ต้องหมักเลยครับเอ้ยไม่ต้องเอาไปตากแดดเลย นี่ปลาช่อนเนี่ยปลาช่อนนานี่เขาเอามาเฉาะอย่างนี้นะ โอ้ใจไม่ดีครับพี่น้อง EP นี้ ปลาเยอะจริงๆถูกด้วย นี่หัวปลาโด เดี๋ยวเราไปเอามะม่วงกัน โอ้นี่ปลายอนวันนี้มีปลายอนด้วยเธอนี่
ใช้งานพอดีเธอเนี่ย
ปลายอนสวยมากพี่น้องเนี่ย
เท่าไหร่คะเนี่ย
ปลายอน ต้มยำปลายอนก็อร่อยนะ
ปลาไหนตัวนี้
ใช่
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
มักโลมาไหน200 20,000 24,000 22,000
220 บาท
ขอ200ได้ไหม
นี่
ใจติดใจแบบเมื่อวานนะ20 บาทแล้วแบบเมื่อวานนั่นนะ
อ๋อก็จะว่าเครื่อง เงาต้มยำดูซาลันปีกวน
เอาแบบเมื่อวานนั่นนะ20 บาทได้อีก มีข่ามีตะไคร้มีสะระแหน่มีใบมะกรูดอะไรไม่รู้ให้แบบได้เยอะร้านเนี่ยติดใจ นะดูนะเขาจะให้อะไรบ้าง20 บาทที่นี่ ตะไคร้ ใบมะกรูด ต้นหอมใส่เข้าไป20 บาทยังไม่หมดจ้า เลือกก่อนนะเลือกก่อนนะเอาขาให้อีก แถมขาไปอีก ขาเกะนี่ได้นะขานั่นแหละใส่ขาไป2หัวยังไม่พอครับพี่น้อง <laughs> ชีฝรั่งเข้าไปอีก1 กำใหญ่ๆ <laughs> ยังเอายังโหระพาเข้าไปอีกมัดหนึ่งโอ้เดือ20 บาท ยังไม่พออีกยังอีก ใส่พริกเข้าไปอีก <laughs> สุดยอดร้านนี้20 บาท <laughs> โอ้สุดยอดครับขอบคุณครับ
หนูชอบอันเนี้ย
ไปพี่ก้าวเขาดักไปถือเดี๋ยวไป เธอก็จะมาดูเขาปอกมะละกอนี่แหละ
อยากได้เครื่องไอ้เนี้ยรัวเอาไปให้แม่บ้านที่ล่องหวายนี่สบายเลยนะเธอเนี่ย
ตำส้มตำเหรอ
พูดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นี่เขาเอาไปยำมาครับเขาไม่ได้เอาไปทำส้มตำกินนะพี่น้องเขาเอาไปทำ เปรี้ยวดองเป็นเปรี้ยวๆคนที่นี่เขาชอบกินแบบนั้น ไก่ดำเมื่อกี้3 ตัวเลยตัวเดียวแล้วพี่น้อง นะ ใจพี่ยังอยู่อยากอยู่นี่หน้าปีหน้าเตรียมพบกับไกด์เด่นพาทั่วเมืองเสียมเรียบนะครับ <laughs> ไกด์เก้า กับไกด์เด่นว่าปลาหลายผมก็จะมาอยู่แถวนี้แหละ ไกด์เด่น พาเที่ยวเมืองเสียมเรียบครับพี่น้องปลาหลายเว้ย อุ้ยไปไหนมะม่วงเอานั่นนี่เลยไม่เดี๋ยวผมถือ รถติดครับการจราจรติดขัดครับ การจราจรติดขัดนิดหน่อย เนี่ยเป็นเสน่ห์ครับเป็นเสน่ห์ของการมาเที่ยวเดินตลาด เจอของอย่างเงี้ยเจอรถลาอย่างเงี้ยนะ มันเป็นเสน่ห์ครับเราได้มะม่วงไปอีกคนแล้ว ของเต็มรถตู้แน่นอนตอนนี้ ไปหากินข้าวครับไปกินข้าวร้านประจำผม อร่อยมาก ดูพี่น้องโอ้ นี่ครับคือเสน่ห์ของการมาเดินตลาดนะมีมอเตอร์ไซค์เยอะๆนะแต่ก็ให้ระวังนิดหน่อย รถติดครับเดี๋ยวตำรวจก็มาแล้วเดี๋ยวปิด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 แป๊บเดียวหายหมดอ่ะ ไปบ้านก็ต้องคิดถึงพี่ก้าวอีกแล้วนะพี่น้องเอ้ยปลามากิโล80ผมนี่ไม่อยากกลับบ้านเลย EP เนี้ย สุดๆครับสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับพี่น้อง โอ้ดูคน เยอะ ไปกิน มาแล้วครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับคุณแม่สวัสดีนะครับ
ค่ะคิดคะ
โซนอาหารโซนนี้
จ้า
อาหารเยอะพูดคนที่นี่ก็อัธยาศัยดีมีหลากหลายเมนูครับที่นี่เขามากินข้าวต้ม
โอเค
มีข้าวต้มมี ปลาแห้ง
กินข้าวต้มปลาไหม น่าทาน
ข้าวต้มปลา
ปลาแบบนี้เนี่ย
อะไรนะ
แบบนี้นะ
อ๋อลองชิมดู
อร่อยนะ
โอ้เป็นปลาตะเพียนต้มเค็มโอ้น่ากินครับอยากกิน
ชิมชิมจ้า
นี่ แล้วเขาก็มีเครื่องในหมูอย่างนี้
เดี๋ยว
หลายๆอย่างเลยร้านอาหารที่เมืองเสียมเรียบนะครับพี่น้อง คือถ้ามาโซนนี้ผมว่าโซนนี้กับข้าวเยอะอาหารอร่อยเธอว่าเธอจะรีวิวยับไม่ใช่เหรอ
ใช่
เมื่อคืนเธอบอกเธอจะรีวิวยับไม่ใช่เหรอป้า
กันกินนะพี่ก้า
นะ
ชิมชิมชิมทุกร้าน จากข้างอะไรบอกมาด้วย อ่าลุงเด็ดเอาอะไร
คือสั่งปลาตะเพียนต้มเค็มอ่ะ แบบสูตรนี้น่ากินมากเดี๋ยวตักให้ดูพี่น้องเขาแบบปลาตะเพียนแล้วเขาก็เอาไปต้มเค็ม
นั่งกัน
นะจะเอาอะไร
นี่มาดู
กับอาจารย์ก่อน
เดี๋ยวสั่งกันนะ
ไฟ
เราแนะนำร้านขนมจีนร้านนี้ อร่อยแซ่บเวอร์จริงๆจริง
ใช่ไหม นี่ไปดูมีแกงเขียวหวานแล้วก็มีแกงคล้ายๆกับแกงเผ็ดครับ
แกง อันนี้ก็อร่อยนะเนี่ย
ไก่ต้มไก่ฉีกก็มี
แต่วันนั้นที่เรากิน น้ำนี้เนาะ
ใช่ครับ
วันนั้นที่เรากินเนี่ยเรายังไม่ได้กินอันนี้
อ๋อเธอจะกินแกงเขียวหวานนะวันนี้
ใช่วันนั้นเรากินนี่แล้วไง
พริกแกงเนี่ยเขาปั่นสดอยู่ข้างๆหลังเองนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ก็มี
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ต้องแนะนำก๋วยเตี๋ยวก็
ไหมคะ
กาแฟเราเข้าตะกอนด้วยเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวมีกาแฟ
สั่งกาแฟเขาสักแก้วหนึ่ง
พี่ก้ากินไหมก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวผมน่าจะกินข้าวต้มเนาะ
พี่ก้ากินข้าวต้มลุงเด่นกินไหมก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
จะสวยมากอ๋อสะอาดอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ชมก็ชมผู้จัดการว่าสวย
เอาวุ้นเส้นเนื้อให้ลุงเด่นหน่อยเอาวุ้นเส้น
สั่งเลยอย่างร้านละอย่าง อร่อยดีนะเมนูที่นี้
โยใส่โชว์นะ
เดี๋ยวไปกินร้านพี่
ครับก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวกาแฟไหมหรือไปกินอเมซอน
อ๋อไม่เดี๋ยวไปกินอเมซอนที่เดียว
เดี๋ยวไปดูปลาต้มเค็มพี่อยู่ไหนเนาะ โอเคไหนปลาต้มเค็มพี่อยู่ไหนเนาะ เป็น ข้าวต้มปลาตะเพียน
เอาข้าวต้มไหมลูก อ่ะเอาข้าวต้มไหมลุงเด่นเอาปลาข้าวเอาข้าวต้ม นี่อร่อยนะเนี่ยทำแบบนี้นะ
นี่ไง โอ้นี่คือ
อร่อยนะ จ้า มีอันนี้ด้วยมีอันนี้ด้วย
ปลาตะเพียนต้มเค็มโอ้กินกับกิมจิโอ้นี่อยากกินอ่ะพี่น้องเนาะนี่ดู เป็นปลาตะเพียนครับต้มจนแบบละลายต้มทั้งเกล็ดเลย กินกับข้าวต้มเนาะ แล้วเอาอะไรเพิ่มไหม อะไรก็อยากกินนะพี่น้อง
พี่ก้าวเขาจะเอาข้าวต้มเดี๋ยวลุงเด่นสั่งของลุงเด่นเลยแล้วก็มันก็สั่งอันนั้นให้ลุงเด่นแล้วนะ
เอามาชิม
ให้ลุงเด่นชิมอย่างเดียวนะ
อันนั้นกันก็กันในบทกระทบกันนั้นตีกันน้ำตี
บอกพี่ก้าวไม่ต้องเอาเส้นเยอะก็ได้อ่ะ
ว่างไม่ละ
ไปเออ
นั่ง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 เลยนะน้ำชาหลอด
อ๋อมีชาร้อนฟรี
ใส่น้ำแข็งก็ได้นะ
ครับ
ใส่น้ำแข็งไหมพี่เอาใส่น้ำแข็งไหม
ไม่เป็นไรเอาช้อนร้อนนี่แหละ แต่ว่าแก้วอยู่ไหนครับแก้ว
เดี๋ยวเขาเอาแก้วมาให้
ตะเพียนต้มเค็มกินกับข้าวต้มตอนเช้า
โอ้โห
ปกติผม
ว้าว
ปกติผมจะกินเอาคุณปกติผมจะกิน ปลาตัวนี้อร่อย เดี๋ยวผมก็กินมา3
โอ
วัน้ละ
มาแล้วมาแล
โอ้
ว
้
น้ำเส้นอย่างไม้
น้ำลายไหล
อะไรเลย อ่ะ
แก้วกินข้าวต้มอะไร
กะลาน้ำมัน
นั่นกินยังไงไม่รู้นะเธอพี่ขอดูก่อนนะ
ต้องให้พี่ก้าวบอก
ไปเนี่ย
ว้าวอ๋อโอ้เธอ
โอ้ เธอพร้อมกับพริกอย่างนี้เลยนี่เธอมาดูนี่ปลาตะเพียนนะ นี่น่าจะกินได้ทั้งก้างเลยพี่น้องเนี่ย เห็นไหม
อืม
กินดูก่อนนะ
เป็นจะดื้อ
อร่อยมาก ต้มซีอิ๊วอ่ะ เขาต้มจนจะเป็นปลากระป๋อง
อืม
ต้มซีอิ๊วอร่อยมาก
ไว้ให้ยก
นี่เลย
เรามา
แล้วเขาก็ผักบุ้งเลย น้ำซอสเนี่ยอร่อยมาก ต้มแบบละลายหมดเลยนะเธอก้างเครื่องไม่มีนะครับพี่น้อง
ไม่มีก้างนะ
อร่อยมาก
อืมสวยใหญ่เลย
อร่อยจริงอันนี้อร่อย
ถูกใจลุงเด่นมาก
ถูกต้องเลยเนี่ย ปลาตะเพียนน้ำจืดเนี่ยแหละพี่น้องแต่เอามาตุ๋นจนแบบ ตุ๋นซีอิ๊ว
ออกเค็มๆเหรอคะ เค็มนิดๆหวาน
จนมันหวานมันหอม โอ้ทำดีอ่ะทำไงเนี่ยอร่อยแล้วเขามี
ๆอาชิม เออนะขมิ้นขี้กับ
นี่เป็นอะไรไม่รู้จะชิมดูก่อน
หัวไชเท้าดอง
ผักกาด
ผักกาดหัวไชเท้ากับผักกาด
นะครับอร่อยน้ำจิ้มจี
อ่ะ
ขอยืมพริกเม็ดหนึ่ง
<laughs>
โอ้ยกู
Very good น้ำยาทีนี้
ยากเหรอ
รีวิวไงวันนี้
ใส่หัวปลี แกงเขียวหวาน ใส่บัว ดอกสโหน ร้านนี้อร่อยอยู่แล้วล่ะมันมากินรอบก่อนติดใจมาก ชิมดู เข้มข้น
อืม รอบแล้ว
ร้านเนี่ยอร่อยมาก
รอบแล้วเรากิน น้ำยาไก่
พี่แก้วกินกันนะ
พี่ก้าวกินอะไรคะ
เรานี่
โอเคมาครับไปกันครับ
ปลาเค็มอ่า
ปลาเค็ม กุนเชียงอันนี้อร่อยนะ นะน่ากินเลยครับ เธอที่นู่นเธอเอาเก็บไว้แล้วใช่ไหมกล้องโอ้โหวันนี้ มาขอถ่ายอีกวันนี้ <laughs> พี่ก้าวเดินไปก่อนเดินไปก่อน ปลาหวานวันนี้ยิ่งเยอะอีกแล้วโอ้โหปลาหวานปลาข้าว
มันทำไป้
โอ ย นี่ปลาหวานปลาข้าว ไปเถอะอยู่นานเดี๋ยวกิเลสที่จะขึ้น เจอ กล้องเธอพี่กล้องมือถือเธอไงอะไรหลายตัวนะพี่ให้ที่ฝากเธอไว้ที่ร้านนะเธอเอามาหรือยัง เอามาหรือยัง กล้องอ่ะ
กล้องอะไรวะ
ไม่เป็นไรหรอก ลองเช็คดูเฉยว่าเธอจะมีความรู้สึกยังไง ก็นี่พี่น้องบรรยากาศ หนัก
ปลา
ปลาม่ายัดไป6 กิโล ตมจะว่ายังไงไม่รู้นะ คุณเอาไปกินหรือคุณเอาไปขายคุณเอาไปเยอะจัง เดี๋ยวก่อนจะออกด่านเราทอดกินอีกสัก2 กิโลให้
ให้มันน้อยลงเหรอ โอ้พี่ก้าวไม่รอเลยเว้ยพี่ก้าวหนัก พี่ก้าวถือปลา3 กิโลมะม่วง
มะม่วง7 โล เดี๋ยวไปละพี่น้องสำหรับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเดินกันต่อรอติดตามครัวลุงเด่น Family เจอกันใหม่ EP หน้า มีโอกาสมาเที่ยวเสียมเรียบก็เรามาเที่ยวดูนะครับลุงเด่นฝากซื้อปลาด้วย ใครมาเสียมเรียบฝากซื้อปลามากลับให้ด้วย บ๊ายบายสบายดีโซสดายออกุล
อากู
รถอะไร
โตโยต้างามมาก
นู่นรถตู้นอน on tour กับครัวลุงเด่น เห็นไหม นะรถตู้นอน on tour อยู่นะโอ้ลมเย็นดีนะ ไปแล้วพี่น้องเจอกันใหม่ EP หน้า ออกุล